ไอเด็กน้อย มึงกล้าท้าความตายเหรอ เดี๋ยวมึงได้ตายสมใจแน่
เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ท้าความตาย สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊ค อายุ 35 ปี เป็นคนจังหวัดชลบุรี ผมเป็นลูกชายคนเดียวครับ ที่บ้านทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง พ่อผมเป็นคนริเริ่มธุรกิจนี้มา จนตอนนี้ ผมก็ได้มาช่วยสานต่อ และดูแลธุรกิจแทนท่านอย่างเต็มตัว เรื่องราวที่ผมจะเล่า มันเป็นช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่น อายุผมในตอนนั้น ประมาณ 16-17 ปี ช่วงนั้นบอกได้เลยครับ จะดีก็ดี จะล่วงก็ล่วง รู้สึกว่าอารมณ์ร้อน มีความคึกคะนองในตัว ใจใหญ่ เพื่อนว่าไง ว่าตามเพื่อนไปหมด พ่อแม่ก็ไม่ค่อยว่าอะไรมาก เพราะเป็นลูกชายคนเดียว ดูท่าจะตามใจซะมากกว่า แต่ท่านย้ำอยู่เสมอว่า ขอให้เรียนให้จบ และมาทำงานกับที่บ้าน ดูแลบริหารงานแทนพ่อ ให้ท่านได้หมดห่วง ตอนนั้นผมก็ยังนิ่งฟัง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพื่อนชวนไปไหนมาไหน ก็รีบแจ้นไปไม่ค่อยบอก จนพ่อแม่ท่านต้องตามอยู่บ่อยครั้ง ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อมอส เราไปไหนมาไหนด้วยกัน แทบจะทุกที่ ชวนกันโดดเรียนเป็นว่าเล่น แต่เพื่อนกลุ่มเด็กเรียน ก็ช่วยกันทำให้เราเรียนจบมัธยมกันจนได้ วันนั้นเป็นวันปัจฉิมนิเทศ ทุกคนต่างสังสรรค์สนุกเฮฮา จนใกล้จบงาน มอสก็ชวนผมว่า เฮ้ยโอ๊ก กูว่าเราไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำกันไหม ช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำขึ้น และมีคนตกปลาเยอะด้วย น่าสนุกดีนะ ผมก็รีบรับปากทันที ช่วงนี้น่าจะน้ำขึ้น เพราะอีกนิดเดียว น้ำก็จะขึ้นถึงถนน มอสมันชวนผมลงเล่นน้ำกัน ในใจผมรู้สึกกลัว เพราะน้ำลึกน่าดู แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร เพื่อนชวน แล้วอีกอย่างมีเพื่อนอยู่ด้วย คงไม่น่าจะเป็นอะไรมาก สักพัก ผมสองคนกระโดดลงน้ำ เล่นน้ำกันประมาณ5 นาที ผมรู้สึกเริ่มเหนื่อย ไอ้มอสยังบอก โอ๊ก กูว่าลองดำน้ำไปดูกันไหม ดูสิว่ามันจะลึกแค่ไหน ไม่ล่ะ กูไม่เอาหรอก กูเหนื่อยแล้ว ขึ้นฝั่งดีกว่านะ โธ่ไอ้นี่ เรื่องแค่นี้ จะมากลัวทำไม มันไม่ตายหรอกนะ กะอีแค่ดำน้ำ กูจะทำให้ดู ว่ามันจะตายไหม ผมยังไม่ทันห้ามมอสมันดำน้ำลงไปทันที ส่วนตัวผมนั้น ไม่ไหวแล้ว รู้สึกเหนื่อยมากเลยว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปก่อน ผมขึ้นมาที่ฝั่งแล้วเริ่มเอะใจ อ้าวไอ้มอสมันดำน้ำยังไงนานขนาดนั้น ผมรีบเรียกมันยังไงก็ไม่ขึ้นมา ผมเห็นท่าไม่ดีรีบเรียกคนตกปลาอยู่แถวนั้นมาช่วยทุกคนรีบช่วยกันดำน้ำลงไปหา สุดท้ายผมเจอไอ้มอส เลยรีบพาขึ้นมาปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลเบื้องต้น พี่คนที่ตกปลา แกเอาปากจูบไอ้มอส เพื่อเป่าลมเข้าปาก เพื่อให้น้ำที่อยู่ในท้องนั้นดันออกมา สลับกับปั๊มหัวใจไปด้วย หลังจากทำไปได้สักพัก ขอบคุณพระเจ้า ที่ไอ้มอสมันสำลักน้ำออกมา แล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ ผมรีบเรียกมันให้ได้สติ แต่หน้าและปากมัน ซีดมากเลยครับและเหมือนกำลังตกใจ ช็อกกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ระหว่างมอสรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผมไปเยี่ยมทุกวัน ช่วงแรกมันเพ้อว่า เจออะไรสักอย่างใต้น้ำแต่ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องพออาการเริ่มดีขึ้น ไอ้มอสก็เล่าให้ผมฟังอย่างละเอียด ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น โอ๊กมึงรู้ไหมที่กูท้าก่อนลงน้ำว่า ดำน้ำแค่นี้ไม่ตายหรอก และพอกูดำน้ำลงไปเท่านั้นแหละ มีผู้ชายตัวใหญ่ผิวขาว หน้าตาดุร้าย ดึงตัวข้าลงไป พยายามดิ้นต่อสู้ ดิ้นยังไงก็ไม่รู้และเขาคนนั้นก็พูดว่า
ไอเด็กน้อย มึงกล้าท้าความตายเหรอ เดี๋ยวมึงได้ตายสมใจแน่
จากนั้นมอสมันก็คิดว่าจะตายแน่ๆเหมือนร่างหลุดออกจากตัวไปวูบหนึ่ง สักพักตื่นมาอีกทีก็มีคนช่วยแล้ว ฟังแล้วขนลุกมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้น เราสองคนก็เข็ดอยู่พักใหญ่ๆแต่รู้ไหมครับเด็กยังไงก็คือเด็กความคึกคะนอง มันอยู่ในอารมณ์เสมอ คราวนี้เป็นผมที่ชวนมอสไปเที่ยว วันนั้นเราชวนเพื่อนไปด้วยอีกคน ชื่อโต พวกเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า พออยากถึงที่พักเร็วหน่อย ผมยืมรถกระบะพ่อไป มีข้าวของสัมภาระอยู่ไม่มากคิดว่าคงสนุกแน่ๆในทริปนี้ เพราะช่วง2 ปีที่ผ่านมา ที่บ้านยุ่งมากจนไม่มีเวลาพาเที่ยวเลย ผมขับรถไป ฟังเพลงสนุกมันๆเปิดเพลงดังๆขับทางตรงโล่งๆไม่ต่ำกว่า150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมเป็นคนชอบขับรถเร็วอยู่แล้ว ผมเอารถคันนี้ของพ่อไปแต่งให้มันแรงกว่าเดิมอีก ทำให้ยิ่งมันในอารมณ์ตอนขับไอ้โต้งกับไอ้มอสรีบเตือนไอ้โอ๊กมึงอย่าขับเร็วมากสิวะ กูกลัวแล้วนะเว้ย แล้วมึงจะกลัวทำไม กูขับรถเก่งขนาดนี้เรื่องแค่นี้จิบจิบว่ะ กูไม่พามึงไปลงนรกหรอก ผมยิ่งฟังมันพูด แล้วยิ่งเหยียบคันเร่งแรงกว่าเดิม รถสวนเลนไปมาบีบแตรกันจ้าละวัน ตอนนั้นคิดว่า รถกูแรงท่อกูดังไม่สนใจอะไรทั้งนั้นพอถึงช่วงโค้งลงเขา ผมกำลังจะเหยียบเบรกแต่เป็นโค้งหักศอกทำให้เบรกกระทันหันจนรถสะบัดหมุนวน เสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทาง ตอนนั้น เหมือนเป็นวินาทีที่เงียบ มึนไปหมดสักพักผมหมดสติไปไม่รู้เรื่อง ตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว ผมมองไปรอบๆตัว เห็นไอ้โต้งนอนอยู่ข้างๆแต่มองยังไงก็ไม่เจอไอ้มอส ผมเลยถามโต้งว่าเฮ้ยไอ้มอสไปไหนวะ มันเจ็บมากไหม โต้งมองมาที่ผมแล้วน้ำตาคลอ บอกว่ามอสตายแล้ว ผมใจหวิว แทบจะเป็นลมในสิ่งที่ได้ยิน ในหัวผมคิดแต่ว่า ผมเป็นคนทำให้เพื่อนตาย ทั้งๆที่เขาเตือนแล้วไม่ยอมฟังเป็นเพราะความคึกคะนองแท้ๆ จะลุกขึ้นไปดูโต้งก็ไม่ได้ สภาพตัวเองคือแขนขาหักเหมือนกัน นอนร้องไห้แทบทุกคืน จากเหตุการณ์นั้น ทำให้ผมกลับตัวเป็นคนใหม่ ตั้งใจอ่านหนังสือจนสอบติดวิศวะ เดี๋ยวเรียนจบมาสานต่อธุรกิจที่บ้านตามที่พ่อแม่ท่านตั้งใจไว้ ผมไม่เคยลืมมอสเลย และผมยังส่งเสียน้องสาวมอส จนเรียนจบมหาลัยด้วย ถึงแม้ผมจะรู้ว่า สิ่งที่ผมทำลงไป ทำให้เพื่อนตายมันคืออุบัติเหตุแต่มันคือความประมาทของผม ที่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมยังทำบุญให้เขาทุกครั้งที่มีเวลา สุดท้ายผมอยากเตือนทุกคนว่า อย่าท้าความตายอย่าคิดว่าสิ่งที่เราคิด จะเป็นในสิ่งที่เราหวัง อย่าใช้ชีวิตบนความประมาท เพราะคุณอาจ จะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไข ในความผิดพลาดในอดีตได้เลย ขอขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวหลอนๆของผมด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ